ตึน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  มันเลย เป เป
เซอิทวิทเป๊ปซี่
สวัสดีครับวันนี้ว่าผม เปม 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 นะผมนะผมครับผมครับผมครับผม เอ็นซีอยู่ข้างในบ้านครับผม โดด ย่อกระโดด เออจะฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตายไม่ฆ่าตัวตายดีกว่า อืม โอ้ แม่งเก็บกันหมดเลยเหรอทุกคน ก็ <laughs> ฆ่าตัวตายครับผมนี่คือการฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย เออฆ่าตัวตายอีก อืม เพื่อความสนุกสนานและความเฮฮาใช่ปะวะ ไม่เลย ต้องโบ ต้องโบต้องโบต้องโบแล้ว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  โอ้ยมึนงง โอ้สีเขียว โอ้โหมึนงงสีมาก สีอยู่สีอะไรครับ เอ้ยจะขุดทำไม จะขุดทำไม โยนต่อทางต่อทางให้หน่อยดิ ต่อทาง เอ้ยเอามานั่นไงคุณเกม มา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  อือมาดิมาดิเฮ้ย มาระวังอ่ะไปแล้วบุกแล้วอ่ะบุกแล้วอือบุกแล้วอ่ะบุกแล้วอ่ะบุกแล้วอ่ะ no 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 อือทำไมต้องอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่ไม่ไม่เกือบเกือบเกือบจะไม่เกือบจะไม่ตาย แต่ยังไงมันก็ตาย เดี๋ยวพี่อ้อนขอทองเลยดิ อ้าวหกอัน ไปเก็บมาเดี๋ยวนี้ตีตี อย่างนี้ต้อง เฮ้ยพี่อ้นอย่าพึ่งดิ เดี๋ยวขอดาบก่อน ขอดาบก่อนเฮ้ยอันไงมีแต่คนแย่งทองไปแล้วงอน เดี๋ยว สาม อืมนี่มันรูแคบนาฬิกา ช่องแคบนาฬิกา ห้องนาฬิกาช่องแคบนาฬิกา ไปทำอะไรไม่รู้ อืม เดี๋ยว เอ้ยทำไมไอ้นี่มันเนียน เอ้ย เอ้ยเราสีอะไรวะ สีอะไรวะสีเขียว เดี๋ยวน้องนนมีทองเกียน นนมีทองเกียน โอเคดี เอ้า โยนวนวนขอขอทองหน่อยดิขอทองหน่อย ฐาน เอ้า โอ้โห คนนี้ไม่ได้เรื่องเลย เอ้ยพี่ขออินหน่อยจะเอาไปแลกไม่ใช่ละ เออได้เอาละ
พลพล มาลองเล่นระบบเซิร์ฟเราหน่อย มาลองเล่นระบบบล็อกฮันเซิร์ฟเราหน่อย
โอ้โจโนโอ้โจโม โนโอ้ยชิบตกเลย โอ้โหอุตส่าห์ไปได้อย่างดี อุตส่าห์ไปได้อย่างดี วนเร็ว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  เราเก็บทอง ตึ๊ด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  อือสามอันสามอันเหลืออีกสามอันก็จะได้ ทำไมมีคนเริ่มมาเอาทองเลย มันมันต้องเกิดมันต้องเกิดมันต้องเกิดแล้วล่ะโอ้ ห้าหก เจ็ดเอ้าไม่แปด ไปก็ได้ เป็นไงล่ะบลุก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 แอบลุกบลุก อาสินมาเหรอ มาแป๊บนึงอยู่ไหนอะอยู่ไหน ไหนวะ ทวน ทวนเห็นชื่อได้ไง ยังไม่เห็นเลยนะ เยอะ มันเยอะมากเลยอะ เลยไม่รู้ไม่เห็นมองไม่เห็น ชื่อมัน มันอาจจะเป็นแอซิดตัวปลอมก็ได้เนี่ย มันคุมกลางมันคุมกลาง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ผมคือฮ่า ชวนขอขอเลขสองอันดิ เอ้ยขอเลขหนึ่งอันขอเลขหนึ่งอันสองอัน อ่านแล้วก็สองนะ ชวนนี่ไป เอานี่ไป เอา เอาเหล็กไป เพื่อเอาไปครับ ไอ้เขาเพื่อเอาไปแลกรองเท้ากับ แลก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 หมวก Oh no. Oh no. โอ้ เป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ฮะ
เล่น Bedwar เซิร์ฟสองหรือเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนี่พี่บอล
แบบชื่อ เติ้ล โอ้เบเตอร์ก็ไม่มีกรรม เดี๋ยวเล่นด้วยเดี๋ยวเล่นด้วย ไม่ได้เล่นนาน ตัวนี้
บอลเขาก็สูงสุดแล้ว ก็จะให้ทีมูอ๋อเราเรา โอ้โอ้ ตก ตกล่วงเลยอ้าว ทำไมตายอะเกิดอ้าว ความสูงบล็อกบล็อกมันสูงเกินไปเหรอ สีนี้จำไว้นะ สีนี้เอื้อ จำไว้นะ จำไว้จำไว้ สร้างแลนด์มาร์คตรงนู้นแล้วเราก็ต้องสร้างแลนด์มาร์คตรงนี้อ่ะไม่ใช่แล้ววิ่งหนีก่อน เออเราเราจะเอาเราจะเอาเราจะโอ้โหเอาจะเออเออ โอ้กระโดดมาข้างล่างอ๋อไงล่ะ เพื่อน เดี๋ยวมันก็มาข้างล่างได้หรอกเพื่อน ไอ้เพื่อนเอ้ย นี่บนบนนี่คือการกระโดดแบบขั้นเทพบน กระโดดอะไรรู้ป่ะกระโดดเงี้ย ไม่ตาย เราเราเรากระโดดเราต้อง ไม่ตาย ธนูมันจะตาย อ้อนใครต่อขึ้นขึ้นข้างบนฉลาดมากเลยนะ เพื่อนหยุดก่อนเพื่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อน แก้เจ้าชิชู สูงไหม อ๋อไปเลย ลองโดนสอยนะครับ เดี๋ยวกลับกลับแบบ hardcore เลยอ่ะ เออ เออกลับแบบ hardcore เออ เออกลับแบบ hardcore กลับแบบ hardcore กลับแบบ hard hardcore มันกลับเขาเขากลับเขากลับแบบ hardcore เพื่อน รู้เปล่ารู้เปล่ากลับกลับแบบไง กลับแบบ ตกใจ ทำทางบันไดก่อนเสียว เสียววูบเลย นี่เสียววูบเลย เสียววูบเลย เดี๋ยวไปนะ ไอ้ไม่เด้ ผ่านหน้าเลย มามาเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกหมดมามาใครกล้าแอมฮะใครกล้าแอม เดี๋ยวลงมา ไอ้เอาดิ เหล็กเยอะมาก เหล็กโคตรเยอะ
ปุ๊กจะเล็กจะไปอาบน้ำมาจะกินอะไรครับ
โคตรเยอะเลย เยอะมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ พอนู่นนะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนไอเนี่ย พอนมีอิฐไหมไอพอนมีอิฐไหมพอน อันไง เก็บแล้วเนี่ย เขาไปเอาอยู่เมื่อกี้ เรียกเอาไปชุดก่อนเลย เรียกชุดก่อน เรียกชุดก่อนโอ้โห อืมนางแช่เหล็กไอ้นางแช่นางแช่อิฐ เอานี่ก็ได้โอ เคเฮ้ยตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืมอาหารอาหารลืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำทางโคตรดีเลย นี่คือแผนเหนือเมฆใช่ไหมคน แผนการเหนือเมฆ ชิว หืมทางโคตรจะดีเลยนะ ประเด็นคือมันมีหนึ่งบล็อก อ๋อ ต้น
เล่นอะไร
ตัวตัวล่ออะไรพล พลเป็นตัวล่อพลไปเลย ไม่มีเนี่ยพลมีหนึ่งบล็อก เอาพล เอาพล
จะไปอาบน้ำจะกินอะไร
อืมดีดีดีโอ้ พี่พล อ่ามีบล็อกบล็อกแล้ว เอา โอ้ย โดนยิง โอ้ยตก อ๋อ เอาดิเอาดิโชว์ตัวให้แล้วนะอ่ะอันนี้เนี่ยเอาโชว์ โอ้ยั่วยั่วยั่วนี่คือการยั่ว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  ไงดูมองดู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  นี่คือการล่อ เขาเป็นตัวล่อใช่ไหมคือประเด็น ประเด็นคือเขาเป็นตัวล่อใช่ไหม อ๋อควบคุมแบบแผนเลยเนี่ย เอ้ยไม่ต้องหวางก็ได้นะ เออพวกเราต่อไปไง โอ้โนชนะ ง้อไม่โดน มันเกมโหมดนี่นะโอ้โห บิน บินทำเลยถ้าเป็นเกมโหมดถ้าเป็นเกมโหมด เออ พี่พล พี่พลที่คิดสั้นแล้ววะเนี่ย นอน อนุปักตรงคอ เดี๋ยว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  โยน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  ไอ้บนบนเอาเอานี้เอานี้กันเอานี้กันเออเอานี้กันเอานี้กันเออ ไอ้ไอ้บนบนเอาเอากันเอากันเอากัน บนบนบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป เดี๋ยวเขาไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง พนพนพนคุมตรงนั้นเถอะ คุมตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคนให้เดี๋ยวคนให้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลขอทุบขอทุบดิขอทุบดิ นี่ จีจีแล้วจีจีแล้วจีจีแล้วเย่เฮลเย่เฮล มันมาเว้ยมันมาเว้ย มาเดี๋ยวช่วย มาเดี๋ยวช่วยทุบเดี๋ยวช่วยทุบให้ ชิบหายทุบออกไม่ได้อ่าออกมาแล้ว คน คนทีมเราถูกถูกทุบแล้วนะ ทีม ทีมเราถูกทุบแล้วนะ ทีมเราก็ด้วย สีแดง ทีม ทีมมันเหนือ เออเออเออเอาเอาดิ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 เก่งเก่งพิวพี่เหรอเก่งพิวพี่เหรอเก่งพิวพี่เอ้ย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  โดนโดนอีกครั้งหนึ่งผมตายแล้วเนี่ยพี่พลเอือเอือเอาเอ้ยเอือนั่นไง ก็คลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
อีสีสู้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ